กราบสบายดีสบายดีเบิดสุขุทุกคนสุบองสุบอนเด้อเนาะพอกับช่องของบ่าวต้ายามแลง เตรียมเฮ็ดอาหารการกินเฮามื้อนี้ สมิวกับน้องอ้อนพากันอึกกระถือกันอยู่ห้องครัวพุ่น เตรียมเฮ็ดอาหารการกินสู่ครอบครัวกิน มื้อนี้เดี๋ยว มื้อนี้เป็นมื้อวันศีลกินเจ
สบายดีป่ะลุงมือหนึ่งค่ะป่ะลุง
นะ นะ เขาเจ้าแฮงก็ว่าไหว้มื้อเดียวคืออิหยังก็ คือไหว้หยังนะที่เราเว้าน่ะลืมเลย
มือหนึ่งค่ะ
นะบางคนว่าอมุตตอมิตพุทธ <laughs> เฮาไหว้มือเดียวเนาะมือหนึ่งเฮาก็จับกล้องจักสิให้เฮาไหว้จังใดหรือว่าให้โยนโทรศัพท์ขึ้นเลยกราบสบายดีบ่จองมือ
ดู
มันก็ตาย
บ่ยัง
โยนน้ำขึ้นบ่มันจึงขาบ่
เออ มันก็เซ็ตแล้วโทรศัพท์ <laughs> สมิวเฮ็ดหยังกินมื้อนี้
ไปหา
เตรียม ต้มข้าวให้หนูน้อยใส่จังน่ะ เดี๋ยวเฮาก็สิเดี๋ยวให้เบิ่งว่ามื้อนี้เฮาเฮ็ดหยังกินแลงมื้อนี้เออน้องอ้อนสิแกงหน่อไม้กินแลงบ่นี่
สบายดีป่ะลุงค่ะ
น่าย
มือวาง
โอ้ <laughs> มือว่างบาดนี้เตรียมแกงหน่อไม้กินแลงว่าอ้าวคือบดใส่น้ำปั่นน่ะนี่เทศแบบ
แบบรวดเร็วทันใจทันสมัย
หยังก็ น้ำยานางกันนั่นเด้ <laughs> คล้ายๆน้ำหวานน่ะเด้ก็จะปั่นกินน่ะเด้
เอาบ่
วายมันสิแซ่บอยู่บ่อันน่ะ
บ่
ข้าวสวยของเราเออสิมีเมนูกินหยังเด้เนาะมื้อนี้ มีข้าวสวยมื้อนี้
ไปกินข้าวหุงไป ตามแม่ก้อยไป
นี่หมูบดของเฮาอันนี้ กาเกียมเฮ็ดอาหารการกินอันนี้ผักกะเพราผักกะเพราสดๆจากต้นบ่ตาไปเอามาได้นี่อันนั้นกระเทียมกับ
อยู่ในก่อนช่วงค่ะเด้
พริกแดง หมูบดก็เฮาแบ่งต้มข้าวให้หนูน้อยน้อยหนึ่งเพราะว่า โอ้หมูบดก็แพงเกินกิโลละร้อยบาทหมูบดก็แบบหมูบ่บดอะกิโลละร้อยห้าบาท สมิวเตรียมลงมือใส่น้ำมันพืชลงไปนิดนึง รอถ่าน้ำมันพืชเดือดบ่เนี่ย พดจะจัดจะจัดจะจัดขึ้นมาเนื่องจากว่าไฟแห้งเกินเลย เอาเตรียมลงเลย ก็เรียกพ่องจาก <laughs> เออพอแห้ง ไฟแรงบ่วุบเลย เตรียมลงเนื้อหมูเลยโอ้หอมกระเทียมเลยว่ะเลย หอมเข้ามาหวนๆอ่าฝีมือสามิวสิออกมาจังไดเด้เนาะบ่แม่นครั้งแรกของผัดกะเพรา หรือหลายเทื่อแล้วบ่
ข่อยนี้
เออ
โอ้หลายเทื่อเลย
หลายเทื่อแล้วบ่เออสไลด์น่ะ ได้กินแต่ข้าวต้ม หมูบดเท่านั้นอันนี้ สิให้สามิวเพิ่นผัดกะเพรามื้อนี้ ผัดกะเพราสู่ครอบครัวกินว่าวันพระ หมูบดสุกแน่แล้วเพิ่นก็เตรียม ปรุงเครื่องปรุงเลย อ่าใส่
ผงนัว
ผงนัวลงไปนิดนึงกินหลายบ่ได้ผงนัวแพงใส่เกลือนิดนึง สูตรเพิ่นเองนะนี่ บ่ฮู้รสชาติสิออกมาจังได
ปลา
น้ำปลา ขาดบ่ได้คือน้ำมันหอย น้ำตาลใส่น้ำตาลลงไปเลย
ตาล
เพิ่มน้ำมันหอยอีกยันบ่แซ่บ <laughs> ต้องใส่ให้หลายๆมันจังแซ่บมันจังหอม อ้าวเตรียมลงผักกะเพราเลยบาดนี้ ปลาสมิวใส่ผักกะเพราลงไปอย่ามันคิ้วบ่ใส่หลายนะ
แม่น
เออใส่ลองเบิ่งก่อนให้มันโยกบ่คิ้วดอกใส่อีกมันจังแซ่บ
ผมบ่มักใส่หลาย
อ้าวผึกลงไปอีก อืมเตรียมขล้นขล้นให้มันเข้ากันเลย หอมก็มาหวนๆเลยในหอบ หลายหลายมื้อหลายอันนั้นนะที่เฮาบ่ได้กินผัดกะเพราโอ้ยบ่ถึงขั้นปีหลายเดือน
หลายปี บ่
ปาดหอมขึ้นมาหวนๆผักกะเพราเฮาก็ ยุบลงไปหลายเติบ
สุกแล้ว
เตรียมสิปรุงหม้อแล้วล่ะบาดนี้สุกแล้ว เสร็จแล้วผัดกะเพราฝีมือสาวหมิว เป็นเป็นจังได๋เนาะรสชาติเฮา
ยังบ่ทันชิม
ซีมเบิ่งแล้วบ่ ซีมเบิ่งก่อนนะแม่ หลังจากเสร็จแล้วสาวหมิวก็ต้อง ราดใส่กับข้าวสวยเลย ราดใส่ทั้งข้างมาสาวหมิว เออใส่ทั้งข้าง
กลัวแหละคนบ่เคยไปหาอาหาร
คนบ่เคยเข้าหานอาหาร ราดใส่ทั้งข้างเลยฮะมันถือข้าวเอ
อืม
อแบบนั้นแหละ แล้ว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 พร้อมลงมือได้เลยบัดนี้ อาหารเฮา สังเกตอาหารบ้านนอกคอกนา นี่ผัดกะเพรา ตัวนี้เหลือจากข้าวสวยเหลือจากข้าวสวยก็ใส่จานผู้บ่มักใส่กับข้าวสวยก็มีนี่ แทนแทนแทนตัวนี้สามีใส่ ลืมว่าบ่เคยใส่ก็เลยละเลย นี่จานตัวนี้ มีแต่รอท่าน้องๆมาครบ รอท่าน้องๆมาครบเราก็สิได้เสิร์ฟเลยอาหารเฮามื้อนี้วันศีลกินเจบ่ได้หาของกินมื้อนี้
อ่า
ไหนยิงมึงดูหะ
ครับสบายดีพี่น้อง
ปลาโทเลอะไรทางนี้
ปะลุง
แล้วน้องมีดเป็น คุยเวียกหน่อยหนึ่งเนาะ
เด้อแม่ไม่ยายกินข้าวผัดน้ำลูกเด้อ
พ่อใหญ่แม่ใหญ่กินผัดกะเพราน้ำลูกเด้อ
ผัดกะเพรา
น้องมีมีเวียกกับหมูโชคอีกแล้ว
โศกแสบมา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 ใส่สามีมากิน
แม่ หนูน้อยจอมป่วน
ใส่สามีมากินมาไม่เอา
อ่ะ ตัวนี้มันเหลือจากใส่จานไหนเด้
ไปไหม
เทื่อว่าผู้บ่อยากใส่กับมัน
ไปพาไปก่อนเนาะ
ข้าวเจ้า
สวัสดีปะลุง
เด้อแม่
อืมเป็นไรน้องคือ
เอาไหมเอา
แซ่บอยู่บ่
ครับ
แซ่บ
แซ่บ
เพราะน้อง
จับคนละจานเลยครับ
เผ็ดแต่แซ่บ
อืม เอ้ามันก็เผ็ดนั่นแหละเนาะ
มันบ่แน่แต่เผ็ดอีหลี
อืม พอดีแซ่บ
ใส่ไปช่องตา
อืม
เด้อกินข้าวแล้วบ่บ่ อ๋อ เลยไม่ใหญ่จักการเลย
พวกเสือไปเลย
อืม
เอาแสบไปวันเกิด
ไปงานวันเกิดลูกพี่
เลย
เสี่ยวหันที่ของนางน่ะมากของแหกเสี่ยว
อืม
ผักกะเพราก็กินบ่
พุ่งไปเอ้ยกระถึก
เสี่ยวอ้อย
อืมยังบ่ทันปลูกพ่อใหญ่ยังให้มันืชื้นอยู่พ่อใหญ่
อ ม แซ่บเลย
คือบ่สวดคำโตๆแล้วบ่จ้า
เอาใส่เอาเขาตารางเฮือนไว้
ทำโตๆบ่ไหว ฟันปลอมหลุดออกเฮ็ดได้ได
ใส่ไหม
ต้องคำน้อยๆ
นี่บ่ตาสวดคำใหญ่สำเร็จ
แดดแห้งพ่อใหญ่
อืม
มันแดดแห้งก็เลยบ่ทันปลูกบ่พอปลูกปานใดก็
ว่าบ่กล้าสวดข้าวปุ้นอืม
อืม
ให้มันชื้นแหน่พ่อใหญ่
อืม แซ่บเนาะน้องกิด อยากกินคุมื้อเด้ เสียดายหมูสับมันแพงโพด
ฝนบ่ตกจัก
กิโลละร้อย
หาให้เฮาด้วยก่อน
ปะโถ
พักแนวเลยแบบ
อืม
เฮาด้วยเฮาคงสิได้กินดุ
โดยแม่ของท่านตกบ้าน
หมูบ่สับก็กิโลละ
เคยไปบ่
ฝนก็แต่หอมนั่น
ร้อยห้าบาท
บ่จ้าย่างซื้อหมูมาแล้วก็เอาเสียมสับมาผัด
อืม
หมูสับ
ร้อยห้าหรือร้อยสิบเนี่ยร้อยสิบบาทเนี่ย
ทั้งบ้านลูก ฝนท่านได้ขาดก็ขาด
ร้อยสิบบาทพอดี
แห้งขนาด
ห้าสิบห้าพันกีบ
ตกก็ตกบ่เฮิง เด้อบ่ เด้อ
น่ะแล้วธุระแล้วบ่บัด
และสละแล้ว สวัสดีปะลุงยกถ้วยนำเลยกัน
อืม บ่ยกถ้วยบ่ได้
ไปกันเลยโอเค
เพราะว่าหิวข้าว
ไปกันเลย
ผัดกะเพราบ่ได้จังบ่กินกะเพราเนาะ
อืม
กะเพรากะเพรา
ผัดกะเพราก็
กะเพราออกเบิด
ขี่รถเลาะรอบบ้านพอดีเห็นก็หักมาไว้ปลูกเลยจ้ะ
เลยเลาะรอบบ้าน
อืม
ผัดกะเพราปลาวริยะ
มาไป
เพิ่นเห็นใบกะเพราอ่ะ
อืม
เฮาก็จะเอาไปกะเพรามีแต่ผัก
บ่เบิด
น้องบ่เบิดบ่รู้
อีตู่ไทย
น้องนิดบ่ไหว เพิ่นกินข้าวบ่หลาย
เออ มีใบกะเพราบ่มีใบ
อืม
เป็นไรอ้วน
อีตูไทย
น้องคิดบ่ชวนอ้วนก็ยาก
บอกเรียนยังเป็นในรถหัวยัง
กินก็พอ
มันคือรถหัวนะ
ถ้าถูกเลขก่อนสิเฮ็ดสู่น้องคิดกินอีก
น้ำพุ่นน่ะเมาแต่ใบกะเพราแต่พี่น่ะพุ่นออก
อืม ผู้มักผู้บ่มักเด้อ แต่ก็แซ่บได้ใส่ใบกะเพราบ่ใส่ใบกะเพราบ่แซ่บ
มันก็บ่
อืม
มันก็บ่แม่นผัดกะเพราเด้อ
ทำไมอยากถือเลข ผากมากสิไปซื้อให้
อืม
คือครูโต
อืม คือมากคือ
แม่น
ต้องใส่พอดีเป๊ะแล้วมันยังเนี่ยผัดกะเพราใส่กับมันข้าวข้าวสวยอืมน้องน้องกิน
พอดีเป๊ะเลย
ผัดกะเพราเบิดก่อน <laughs> น้องกินเมาแต่ผัดกะเพราอืม
ของผัดกะเพราน้ำหมูจานจานหมูมันน้อยเฮ้ย
แม่นบ่
อือ
โอ้โหเด้เนี่ยยังมีอยู่
อืม
เอาจ้องพุ่นแล้วมาตักสิเบิดบาทเดียว
โด
คืออยู่ห้างนี้เรามือครับขึ้นกินพัดเบิดเพราะว่าเขายังบักหลาย
หวาย
เอาเอาตรงย่างมาแน่
อืม
สี่สิบบาทเลยบักหลาย
กินจนหมดเลย
เขานะ
แม่น
ขายบักไง
สี่สิบบาทจานห้อยจานมนจำเนี่ยจนเต็มข้าวผัด
นี่เขา
สี่สิบบาทป้าด
เริ่มผัดกะเพรา
ก็ได้ว่ากินบ่เบิดปั๊บ
ข้าวผัด
อืม
นั่งกินหนึ่งทุ่มฮอดห้าทุ่ม
เป็น ผู้สาวขายยังก็เลยหลาย
อด อืม
อ๋อ
อดข้าวแต่สวรรณเขตมากินอยู่พี่หลักสามสิบห้า
อ๋อกินหาข้าว
จนท้อง สิกี้อยู่
มากินอยู่ห้างผู้สาวว่าตาพามากิน
อื้อหือ
แนวบ่จะลายเมียไปนั่งเผาซื่ออืม
ผู้สาวก็เลยให้หลายๆอยากให้ไปอุดหนุน
พิเศษ
น่ะ
มันคอยกันหน่อยคือกันคอยใส่ถุง
อ่า
อ่ะก็เรื่องระบบ
นั่นว่าจะได้แต่หมูเนี่ยนั่นนั่นนั่นพาไปใส่
เฮ้ย
มาเอาให้เต็มอิ่มได้นะคิด
เรียกว่าเรียกว่ากินอยู่ในบ่อนเจิงทำผ่าบาท
อิ่มแล้วอด
อืมวางกันไปเห็ดแขวเนี่ยอืม
ไปบ่ทุกคนได้แล้ว
อืมอิ่มและบาง
อยู่ตลาด
มันคิดสู้ได้สู้ได้ให้มันเบิดเด้อ
อยู่แล้วนะฮะ
บ้านนี่ก็สิจะขออำลาพาจากกันเด้อเนาะขอมอขอบใจทุกคนที่เข้ามาติดตามและรับชมเด้อสบายดีบัดสุขทุกคน